สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม โอเค วันนี้มาพูดถึงรีวิวการฝึกเป็นวิทยากรครั้งแรกในชีวิตนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอารูปขึ้นมาดูสักนิดหนึ่งนะ วันนี้นะครับตอนเย็นๆนะฮะประมาณ6โมงเนี่ยผมรู้สึกว่า เรามีเวลาว่างอยู่นะเราก็เลยอยากจะ ไป เล่นนะฮะที่หน่วยฝึกเนาะ นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมเตรียมไปนั่นก็เป็น สไลด์นะครับความรู้เรื่องเงินนี่แหละนะฮะ ก็อยากจะเอาไป ถามผู้ฝึกดูนะครับว่า ผู้ฝึกคิดเห็นยังไงนะครับถ้าอยากจะเอาความรู้เรื่องเงินเนี่ย มาอบรมให้กับน้องๆทหารใหม่นะฮะแกก็บอกว่ายินดีมาเลยนะฮะยินดีมากเลยมาสินะฮะผมก็ไปครับ นัด18:30 น.นะ 6:30 น.เนาะ เราก็เริ่มทำการอบรมนะฮะ ถึง 1 ทุ่มครึ่งนะตอนนี้ 2 ทุ่ม 14 นาทีเนาะ ผมก็เพิ่งเสร็จตะกี้นะฮะก็กลับมา คราวนี้เนี่ยวันนี้เราจะมารีวิวสักนิดหนึ่งนะว่าเป็นยังไงนะฮะ หลังจากที่ เตรียมกับเพื่อนๆไว้นานมากนะว่าถ้าได้ไปแล้วอยากจะ หยิบมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันสักนิดหนึ่งเนาะ จุดเริ่มต้นนะครับของ การได้ ไป ฝึกอบรมให้กับน้องๆทหารใหม่เนี่ยนะฮะ ไปบรรยายสินะไปบรรยายนะฮะจุดเริ่มต้นมาจากหนังสือเล่มนี้นะฮะ Money Mindset เนาะซึ่งผมซื้อตั้งแต่ปี 65 แล้วนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่ปี 65 แล้วนะแล้วผมก็อ่าน แล้วผมก็ชอบนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าดีจังเลยอะนะวิธีคิดวิธีมองอะไรเงี้ย แล้วโค้ชหนุ่มเนี่ยแกก็ มี ไฟล์ให้ด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่า อันเนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะ ก็เลยคิดว่า อยากจะลองนะลองดูนะครับ ก็ น้องๆน่ารักดีมากนะฮะรู้สึกว่าตั้งใจนะฮะมีคนที่ง่วงหาวหาวนอนก็มีนะฮะแต่ผมก็รู้สึกว่าเราสนุกนะครับแล้วก็ เวลาที่ขับรถกลับบ้านนะฮะก็มีความสุขแฮปปี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่นะฮะความรู้สึกที่โค้ชหนุ่มนั้นได้สัมผัสนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดรูปสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ นะครับ วันนี้เอารูปมาฝากด้วยนะแต่ว่าจะเป็นลักษณะของ รูปที่ไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็พยายามอยากจะ เอามาให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพราะว่าเราบอกกับเพื่อนไว้แล้วว่าโอเคถ้า มันได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้มีผมนะฮะไปนั่งอยู่โอเค ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะ พอเห็นไหมฮะ เดี๋ยวขยายนิดนึงเนาะ น้องก็จะนั่งอย่างนี้นะฮะ เราก็จะพูดไปลักษณะนี้ เนาะ สนุกมากครับผมมีความสุขมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าจะเป็นประโยชน์นะฮะหลังจากที่จบการบรรยายนะก็มีน้องทหารคนหนึ่งแกวิ่งเข้ามาถามว่า ขออนุญาตครับพอดีผม เก็บเงินได้เดือนละ 5,000 นะฮะจากเงินเดือนของทหารนี่นะฮะผมควรจะเอาไปซื้อหุ้นสหกรณ์หรือว่าควรจะเอาไป ซื้อ สลาก ออมทรัพย์ดีนะฮะผมก็คิดว่า ก็ตอบไปว่า แล้วเรา รู้จักอะไรมากกว่ากันล่ะนะครับถ้าสหกรณ์เนี่ย เราก็ต้องเป็นสมาชิกนะครับแล้วสถานะเราตอนนี้เนี่ย เรามาเป็นพลทหารนะครับเราอาจจะเข้าสหกรณ์ที่นี่ไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราอาจจะมีสหกรณ์คนอื่นนะฮะที่เรารู้จักหรือเปล่าล่ะนะฮะพ่อแม่เรา เขารู้จักไหมนะครับหรือว่าเราอาจจะซื้อ สลากเก็บไว้ก็ได้นะครับได้ลุ้นโชคไปด้วยนะผมก็ตอบประมาณนี้เนาะ แล้วน้องก็วิ่งไปนะครับเขาก็ยืนรวมกันอะไรว่าไปตามลำดับพิธีเนาะ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงประมาณ4หัวข้อนะครับทั้งหมดมี7หัวข้อนะฮะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไปต่อให้จบอีก3หัวข้อเนาะ รู้สึกว่า เนื้อหาก็ยาวอยู่ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าผมก็พยายามขมวดแล้วนะฮะขมวดประมาณหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าเขาเข้าใจหรือเปล่านะลืมเช็คลืมถามว่า สงสัยไหมแต่ก็ผมถามนะครับว่ามีคำถามไหมนะฮะแต่ก็นั่งเงียบน่าจะเขินกันอยู่ <laughs> นะฮะ คราวนี้มาพูดถึง การเตรียมตัวบ้างนะฮะตลอด2ปีนะ2ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมฟังเรื่องเงินเยอะมากนะแล้วก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับ การเงินการลงทุนเยอะพอสมควรนะ ผมก็รู้สึกว่าเราน่าจะ ถ่ายทอด ความรู้เหล่านี้เนี่ยให้คนอื่นบ้างนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเขาจะสนใจหรือไม่สนใจอันนั้นก็เรื่องของเขาเนาะแต่ว่าถ้าเราได้บอกออกไป จาก100คนมีคนวิ่งมาถามผมนะฮะว่าเนี่ยครับผมสนใจครับผมอยากจะรู้จักสอนผมหน่อยเนี่ยโอ้โหดีใจมากนะฮะแค่นี้ก็ดีใจมากเลยนะฮะ มันก็เลยทำให้เรามีพลังนะที่อยากจะทำอะไรอย่างนี้ดีๆอีกนะฮะ คราวนี้ผมก็มองว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ย ก่อนที่จะปีใหม่นะฮะ เราก็อยากจะหยิบอีกเล่มหนึ่งนะฮะ ไป เล่าสู่น้องๆฟังเนาะ เพราะว่า ห่วงเวลาประมาณตอนเย็นๆเนี่ยไม่มีใครไปบรรยายแล้วนะช่วงนี้เขาใกล้จะฝึกจบแล้วนะตอนเย็นก็จะบรรยายให้ความรู้กับน้องๆทหารนะแต่ว่าไม่มีแล้ว ผมก็เลยคิดว่าเราอยากจะหยิบเอาเรื่อง เซเปียนนะฮะหนังสือเซเปียนของดร.ยูวัล โนอาห์ ฮารารีนะฮะ ไปเล่าให้น้องๆได้ฟังแบบสนุกๆกันไหมนะฮะเดี๋ยวเราจะ มานั่งเขียน บท นะฮะว่าอยากจะหยิบอันนี้ทำสไลด์ดีๆหน่อยนะฮะ น่าจะน่าสนใจนะฮะผมเลยอยากจะลองคุยกับผู้ฝึกอีกทีหนึ่งว่าเนี่ยครับผมอยากจะทำวันนี้เนาะอบรมวันละ1ชั่วโมงนะครับก็คือเวลาประมาณ 6:30 นนะถึง 1 ทุ่มครึ่งเนาะจากนั้นก็ปล่อยให้น้องทหารเขาได้พักนะครับ ผมว่าน่าจะดีนะฮะ ที่แรกผมรู้สึกว่าผมจะกลัวไมค์กว่านี้นะแต่ว่า ด้วย <laughs> skill นะฮะการที่เรานำมาจัดรายการนะฮะ ใช้เวลาประมาณ น่าจะ2ปีได้นะผมว่านะตั้งแต่ผมบวชเสร็จนะปี65ตอนนี้67ละ ผมว่าน่าจะ2ปีน่าจะได้อยู่นะฮะทำให้เรารู้สึกว่าเราพูดได้คล่องขึ้นนะฮะมันเห็น ผลได้ชัดจริงๆว่า เราดีขึ้นนะครับในเรื่องของการพูดหน้ากล้องหรือว่าการพูดกับไมค์เนาะผมรู้สึกว่า นี่แหละผลของการฝึกที่เราค่อยๆฝึกมาตลอดนะฮะ2ปีที่ผ่านมานะฮะเราก็ ทำได้สักทีนะฮะสิ้นปีนี้ mission ที่ผมคิดว่าผมอยากจะทำให้มันสำเร็จก็คือตัวนี้แหละนะครับก็คืออยากจะ หยิบเรื่องเงินนะฮะ ไปเล่าให้น้องทหารได้ฟังนะอันนี้ก็เป็น mission หนึ่งภารกิจหนึ่งที่ผมอยากจะทำให้มันสำเร็จนะฮะส่วนเซเปียนเนี่ยก็จะงอกมานะฮะผมรู้สึกว่าเรื่องเงินอย่างเดียวก็ไม่น่าจะพอนะเราอยากจะให้ความรู้อะไรกับน้องทหารอีกนะฮะในมุมมองของ เราเองนะเรารู้สึกว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวลองหยิบไปดูนะพรุ่งนี้ผมจะหยิบเล่มนี้ไปนะครับ แล้วก็จะลองถามน้องทหารว่าสนใจเรื่องนี้ไหมนะครับถ้าสนใจก็จะ เล่าให้ฟังนะครับว่ามันคืออะไรเป็นมายังไงเนาะ ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่เราได้รับนะฮะวันนี้ไม่ได้เงินสักบาทนะฮะไม่เป็นไรครับแต่ว่ามันมีความสุขนะฮะรู้สึกว่า happy นะฮะ รู้สึกว่า เวลาเราพูดแล้วมีคนตั้งใจฟังเราเนี่ยมันฟินอีกแบบนึงนะฮะ มีคนตั้งใจฟังเราก็พูดนะฮะแล้วพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ด้วยนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่า น้องเขาจะรับรู้ได้ขนาดไหนนะเข้าใจได้ขนาดไหนไม่รู้แต่ว่า ตอนที่ผมตั้งคำถามไปนะครับ น้องเขาก็ตอบได้นะครับในมุมมองของคนที่อาจจะ ไม่ได้รู้จักเรื่องเงินมาก่อนเลยนะครับเขาก็แค่ หาเงินมาใช้เงินไปนะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าวันนี้หลังจากที่ลองเล่าอันนี้ให้เขาฟังนะครับเขาบอกว่ามันก็ได้ มุมมองใหม่ๆนะครับที่ได้มอง ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าเพื่อนๆกำลังมีเป้าหมายอะไรอยู่นะครับในแต่ละปีเนาะ แล้วคิดว่าอยากจะทำให้มันสำเร็จนะก็ลองดูครับ มันเป็นอะไรที่สนุกนะครับแล้วก็ ผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะวันนี้สปอตไม่ใช่สปอตไลท์ดิ เขาเรียกว่าโปรเจคเตอร์นะโปรเจคเตอร์ดับไป2ครั้งนะวันนี้ผมก็พยายามแก้นะแล้วมันไม่ใช่ของเราด้วยมันเป็นของหน่วยฝึกเนาะ เราก็ไม่ค่อยชินมือนะฮะกว่าจะแก้ได้อ่ะโอเคแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะเราก็พอ เรากอบกู้สถานการณ์ได้นะครับเราก็สอนต่อนะฮะ สนุกครับสนุกสนุกรู้สึกสนุกจริงๆนะฮะ โอเค วันนี้ น่าจะประมาณนี้แหละนะไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็หยิบเรื่องเงินนะฮะไปเล่าให้น้องทหารได้ฟังกันนะฮะ น้องทหารเขาก็ happy นะดูหน้าตาแต่คนก็ยิ้มแย้มดีนะฮะ ผมก็รู้สึกว่า happy อยู่แต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะตึงเกินไปนะรู้สึกว่าจะซีเรียสจริงจังเกินไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองปรับ โทนอีกแบบหนึ่งนะอยากจะคุยกันสบายๆเนาะ แต่ว่าน้องเขาตึงมากนะน้องเขาเครียดมากครับ เรื่องเงินนะฮะ อ่ะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เนาะโอเคสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ ผมก็รู้สึกว่า ในปี67นี้นะฮะภารกิจเราก็ทำไปได้2อย่างนะก็คือ1เราเรียนจบปริญญาตรีแล้วนะครับในปีนี้สิ้นปีนี้เนาะ รอแค่ ทางมหาลัยประกาศรายชื่ออย่างเดียวนะฮะอันที่2ก็คือ เรา ได้ทำ mission หนึ่งที่เรารู้สึกว่าภารกิจหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะทำนะฮะ ครั้งแรกที่ผมถือหนังสือนะฮะเข้าไปหา ผู้บังคับบัญชานะครับผมตื่นเต้นมากและผมก็รู้สึกว่า เขา จะให้ทำไหมนะครับเขาจะให้สอนไหม กลัวมากนะฮะแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วคำตอบที่ได้ก็คือเขายินดีนะครับว่าอ่ะ ทำเลยสอนเลยนะครับ ก็ในเมื่อมันเป็นประโยชน์นะครับกับ คนอื่นนะฮะ ทำไมมันถึงจะทำไม่ได้นะโอ้คำนี้มันจุกจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเพื่อนๆมองแล้วว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะทำนะฮะรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์นะครับแล้วมันก็ ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับในขณะเดียวกันทำให้ตัวเองมีความสุขอีกนะครับ ทำให้ตัวเองมีคุณค่าขึ้นมาอีกนะผมว่ารีบทำเถอะนะฮะรีบสร้างเถอะนะฮะอย่ามัวแต่คิดเลยนะฮะถ้าคิดว่ามันจะออกมาดีไม่ดีว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ทำสักที เพราะฉะนั้น ทำไปก่อนนะผิดพลาดค่อยว่ากันวันนี้ผมก็ผิดพลาดนะฮะโปรเจคเตอร์ดับนะ <laughs> โปรเจคเตอร์ดับนะฮะเพราะว่ายืนพูดนานไปหน่อยนะลืมกดเลื่อนสไลด์นะ อ่ะต่อไปเราก็คงจะไม่พลาดอย่างนี้นะฮะโอเค สำหรับวันนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะถ้าลงคลิปทันนะฮะ สวัสดีครับ โอ้ยปิดภาพปิดนะต้องปิดภาพนี้ไหม นี่นะโอเค